สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เอจะมาชวนเพื่อนๆผัดเป็ดพะโล้ให้ลุงฮันกันนะคะ ผัดเป็ดพะโล้ผัดวุ้นเส้นเป็ดพะโล้ให้ลุงฮันกันนะคะลุงฮันเขาไม่ทานกระเทียมนะคะเพราะฉะนั้น ไม่ได้ยากไม่ต้องใส่กระเทียมให้ยุ่งยากนะคะ เอก็จะใส่น้ำเป็ดพะโล้ลงไปนะคะ เอใส่น้ำเป็ดพะโล้ลงไป แล้วก็ เนี่ยค่ะ ผัก ถั่วซื้อมาหลายวันแล้ว <laughs> อาจจะมีเหี่ยวเหี่ยวบ้างนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ ส่วนผสมก็เหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆไม่ได้ส่วนผสมไม่ได้มีอะไรก็มี น้ำตาล ผงชูรสแล้วก็ ซีอิ๊วขาวน้ำมันหอยนะคะเพื่อนๆก็มีแค่นั้นนะคะ แล้วก็มีวุ้นเส้นที่แช่น้ำนะคะ พอดีลุงฮันแกชอบ อะไรที่มันนิ่มๆเอ๊ก็จะ ใส่ น้ำเป็ดลงไปให้ผักเขานิ่มก่อนนะคะ แล้วถึงจะมาใส่วุ้นเส้นนะคะเพื่อนๆลุงฮันแกไม่ทานกระเทียมนะเพราะฉะนั้นเอจะไม่ใช้น้ำมันนะคะเพื่อนๆ เอก็จะเลี่ยง มาใช้ เพราะว่าในน้ำเป็ดในน้ำซุปเป็ดเนี่ยเขาก็จะมีน้ำมันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวพักสักครู่เดี๋ยวเข้ามาดูกันนะคะ ไปค่ะเพื่อนๆเอคิดว่า ผักเขาสุก เริ่มจะสุกดีแล้วนะคะเพื่อนๆนะ ก็ มาใส่เส้นลงไปนะคะ เอยังไม่ได้ปรุงอะไรนะคะเอใส่แค่น้ำพะโล้แค่นั้นเองนะคะเพื่อนๆเอก็ไม่ได้ปรุงอะไรเลย พอทำให้ลุงฮันน่ะ แบบ <coughs> โทษนะไม่ใช่ว่าเรา แต่เพื่อนๆรู้ไหมแค่น้ำพะโล้แค่เนี้ยมันก็อร่อยมากแล้วอ่ะ นะ เนี่ยแค่น้ำพะโล้แค่เนี้ยอร่อยแบบว่าแทบไม่ต้องปรุงเลยเพราะว่าความหวานของผักเขาออกมา แล้วก็ไม่ได้ใช้น้ำมันอะไรด้วยนะใช้แค่ น้ำพะโล้แค่นั้นเอง ใช้แค่น้ำพะโล้ผัด เพื่อนๆไม่เชื่อลองทำดูนะคะทำพะโล้ก่อนแล้วเอาน้ำพะโล้มาผัดต่างๆเนี่ยโอ้โหโคตรอร่อยเลย ระหว่างใกล้จะสุกเอจะใส่เนื้อเป็ดลงไปอะนะคะ วางนี้เพื่อนๆนะพักสักครู่ก่อนนะแป๊บหนึ่งคือลุงฮั้นเขาจะทานผักที่แบบว่าสุกมากๆเลยนะเขาจะไม่ทานผัก เขียวๆแบบนี้นะแต่เอชอบทานผักเขียวๆแบบนี้เอก็ตักเอาไว้ ลุงฮั้นก็จะทานผักที่สุกๆเนาะ สักพักหนึ่งอ่ะเขาคงจะสุกแล้วนะคะวุ้นเส้นอ่ะ เดี๋ยวนะคะเพื่อนๆรอแป๊บ มาค่ะเพื่อนๆน้ำแห้งแล้วเนาะ น้ำก็แห้งแล้วเอก็ใส่เนื้อเป็ดลงไปนะคะ คือเอบอกไว้เลยนะเอไม่ได้ปรุงอะไรเลยนะแค่ใส่แค่ ตอนแรกว่าจะปรุงน้ำมันหอยแล้วก็ อะไรต่างๆนี้พอมาชิมดูแล้วรสชาติมัน ได้อะค่ะเพื่อนๆก็เลยไม่ได้ ใส่อะไรเลยนะคะ ไม่ได้ปรุงอะไรเลยเอาแค่น้ำซุปจากเป็ดแค่นั้นเองมาใส่ เดี๋ยวชิมแป๊บนึง ขาดเกลือนิดนึง แค่นั้นเอง ใส่เกลือนิดหน่อย ขาดเค็มนิดนึง เสร็จแล้วค่ะ ก็จะใส่ถั่วงอกด้วยผักเยอะแล้วค่ะก็เลยไม่ใส่ เพื่อนๆลองไปผัดดูนะคะเอไม่ได้ใช้อะไรเลยไม่ได้ใช้กระเทียมไม่ได้ใช้อะไรเพราะลุงฮัน เขาไม่ชอบกระเทียมก็ไม่ต้องใช้ถ้าเพื่อนๆชอบกระเทียมก็ใช้ไปนะคะ แค่นี้ก็อร่อยล้ำรสแล้วค่ะเพื่อนๆ ใส่พริกไทยให้ลุงฮันด้วย คือให้แกกินอย่างนี้นะคะไม่ได้กินกับข้าวนะ ให้แกแบบว่าให้แกกินผักให้แกกินวุ้นเส้นเป็นข้าวไป นะคะเพื่อนๆเองไม่ได้ให้แกกินข้าวนะ นี่ค่ะ อร่อย เพื่อนๆลองไปทำดูได้นะคะ ผัด เนื้อเป็ดอยู่นี่ <laughs> เนื้อเป็ดอยู่ข้างล่าง ผัดเป็ดพะโล้ มันดีต่อสุขภาพนะ เนี่ย เนื้อเป็ดอยู่ข้างล่าง นะคะ เดี๋ยวไปทานกันนะคะ แบ่งให้แก
Oh.
Yeah, it's can problem that I can eat.
Ja, dat weet ik wel, but I not like so full bord, oké?
Okay.
So, that's enough. Dankjewel. ขอบคุณครับ En wegwezen. Ahoy, mak mak. Wegwezen.
Yeah, I eat now.
Ah, oké.
Yeah, you can sit here. You sit here. เราจะกินผักอันเนี้ย อร่อยไหม
Ahoy, mak mak. Wat zijn die groene dingen, Pink?
What? Huh?
Nou, dan moet je komen kijken.
Wat zei je?
Wat zijn dit? Zijn die bonen?
Ja. มาค่ะเพื่อนๆกินน้ำกัน แล้วก็ เขาบอกอร่อย เอจะกินหนังเป็ด เอชอบกินหนังเป็ด ก็รู้ว่าอ้วนอะแต่ก็ชอบ
Zeg even dat ik heel erg moe ben.
ลุงฮันเหนื่อยนะคะ เดี๋ยวกินเสร็จ แกก็ไป หาลูกค้าอีก
Was je niet meer naar de Jumbo geweest voor kaas?
Ja, niet in Jumbo.
Hm?
Niet in Jumbo. I have that.
Heb je kaas voor normaal?
Heb je?
Ja, ik heb nog wel. Hm? Ik heb nog wel kaas.
Mhm.
Maar hij was nou in de aanbieding vandaag. And not long, I think.
This is not long.
Nee, kaas not long.
อ๋อ
Not long, so cheap. Only a couple of days.
อืม
Begrijp je?
อืม กินผัก อะไรหายอ้วน
Zo. Kijk.
อือหือ ผมอิ่มแล้วครับ
Ima kap.
อิ่มมากๆครับ
Ima makap. Klaar. Nee, alsjeblieft bij.
Goed zo.
Huh. Ik ga even relaxen, goed?
ผมเหนื่อยครับ
Snel, en niet vuile woorden, hè?
ผมเหนื่อยครับ
Kom nu, je krap.
ผมขอตัว
Kom Kotoa.
ไปพักผ่อนก่อนครับ ไป
Bye bye.
พักผ่อน
Bye kapom.
ก่อนครับ
Kom kap. Bye bye.
เวลาถ้าเหนื่อยมาจะไม่ค่อยพูด กินผักนะ วุ้นเส้น อร่อยนะคะเพื่อน เอาน้ำพะโล้มาผัด ไม่ได้เติมอะไรเลย เติมแค่ เกลือกับพริกไทยนิดหน่อยแค่นั้นเอง ผัก ที่ผัดให้ลุงฮันน่ะนิ่มเชียว กินไปกินมาเดี๋ยวหมดหม้อ อร่อย เดี๋ยว กินไปกินมาเดี๋ยวหมดชาม พรุ่งนี้แกจะกินอีกลุงฮัน ทำอันนั้นให้กินหน่อยสิทำอันนั้นกินหน่อย ไปแล้วนะคะเพื่อนๆขอบคุณที่กดติดตามและ Subscribe ครัวฮอลแลนด์แดนหรรษา by พิงค์และครัวแดนหรรษา by ลุงฮันนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย อร่อยมากๆเลยนะลองทำดู